นะครับ มีไอที่ก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ โผยพุ่งออกมาเลยนะครับ อ่าครับ isuzu d-max สองจุดห้า นะครับ มีอาการ ไอที่ก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็กินน้ำมันเครื่องนะครับ ตอนนี้ทีมช่างกำลังทำการตรวจสอบแล้วก็จับสแกนเนอร์ ไม่มีควันดำ
สำหรับ isuzu d-max สองจุดห้า คันนี้นะคะ จะต้องมีการตรวจสอบในส่วนของระบบหัวฉีดนะคะ และนี่ก็เป็นปีกผีเสื้อนะคะ ที่มีสิ่งสกปรกสะสมมากมายนะคะ รวมถึงซีลยางต่างๆนะคะ อาจเสื่อมสภาพค่ะ เนื่องจากน้ำมันเครื่องรั่วออกมาเป็นจำนวนมากนะคะ อันนี้นะคะทีมช่างก็ทำการถอดหัวฉีดออกมานะคะ เพื่อนำไปให้อาจารย์ใหญ่ได้วินิจฉัยอาการเบื้องต้นนะคะ ว่าหัวฉีดรถคันนี้อาการเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
สวัสดีเช้าวันพุธกับอีกหนึ่งคันนะครับ แหวนหัวฉีดรั่วกินน้ำมันเครื่อง <coughs> แล้วก็ มาจากไหนครับพี่
ผมมาจาก นนทบุรีอ่ะใกล้ๆกรุงเทพเลยอยู่แถว
อ๋อนน นนทบุรี
อ่าธุรกิจบัณฑิตอ่ะ
ครับ ถ้าดูสังเกตดูรู แหวนมันจะรูเล็กขนาดเนี้ย
อือฮึ
แต่นี้มันกัดแหว่งหมดเลยอ่ะ
ครับ
มันรั่วหนักไงมันจะลงอ่างน้ำมันเครื่อง ทีนี้ปลายมันคลอดหมดแล้วเนี่ย ที่ดูเลยปลายมันคลอดอ่ะคือหัวที่โตแต่แกน
อืม
แกนเล็ก แล้วก็ปอกหัวฉีดก็สึก เพราะหัวฉีดมันดิ้นมันดิ้นมันกัดเนี่ยจากสีเหล็กแบบนี้มัน
อื มอืมอืม
มันกัดแหว่งหมดอ่ะ อ้าวเดี๋ยวเข้าไปเทสก่อนน้ำมันเครื่องหายเยอะไหม
ก็ผมมาเนี่ยก็ยุบลงไปหน่อยหนึ่งจากวิ่งจากนนท์น่ะ ยุบลงไปหน่อย
ประมาณครึ่งลิตร จากขีดบนลงล่างก็คือหนึ่งลิตร
ครับ
แต่เราวิ่งจากนนท์มานี่ตีละสองร้อยกิโลยุบไปครึ่งของครึ่งลิตร
สองร้อย อืมฮะก็
ถ้าพัน
หน่อยนึงอ่ะผมเมื่อเช้าผมชักดู
อืม อ้าวเดี๋ยวเทสแล้วก็จะเรียกดูว่า ว่าปลายหัวฉีดจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวจะเข้าเครื่องเทสให้นะ
ครับ ครับ
นี่เช็คหัวฉีด isuzu d-max เครื่อง สองพันห้า นะครับ มีอาการ ไหลกลับเยอะ การฉีดครับ ฉีดไม่แน่นครับ หัวฉีด D-Max นะครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้ว เปลี่ยนไปแล้ว ดูการรั่วครับ รั่วน้อยลง ดูการฉีดครับ ฉีดแน่นขึ้นครับ
เติมสารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ ช่วยแก้ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหายเคลือบแหวนลูกสูบเคลือบกระบอกสูบค่ะ รวมไปถึงมีการปรับตั้งค่า set up ระบบวาล์วใหม่นะคะ ให้ได้ค่าตามมาตรฐานค่ะ เพราะว่ารถที่มีการใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อาจเกิดการสึกหรอจากการใช้งานได้ค่ะ จึงต้องปรับตั้งใหม่นะคะ จากนั้นก็นำหัวฉีดนะคะ ที่ซ่อมบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาประกอบเข้ากับระบบเครื่องยนต์ค่ะ
นะครับทำการประกอบท่อดีเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการอุด จี อาร์ นะครับประกอบหัวฉีด
ตรวจเช็คความสมบูรณ์ของระบบเครื่องยนต์ด้วยเครื่องสแกนเนอร์อีกครั้งนะคะ ก่อนที่จะทำการบำรุงรักษาด้วยสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ วี ที วัน Super Treatment ค่ะ ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลค่ะ ขจัดควันดำละลายสนิม อัตราการเร่งดีขึ้น มีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด สารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ ลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนของการล้างท่อไอเสียนะคะ คือการนำเอาเขม่านะคะ ที่เกาะติดบริเวณภายในท่อออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้รถยนต์คันนี้นะคะ ไม่สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
นะครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ทีมช่างกำลังตรวจสอบนะครับเครื่องยนต์นะครับหลังจากไปทดลองวิ่งนะดูผิดปกติแล้วก็รอยรั่วต่างๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไอน้ำมันเครื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนช่วงก่อนมาซ่อมเนี่ยเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกัน มาดูกันว่าไอน้ำมันเครื่องจะยังมีไหมนะฮะนี้มาทดลองขับภาคสนามครับกับ isuzu d-max นะครับ สองจุดห้า นะครับ หลังจากการซ่อมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับสมาชิกนะครับ ผู้ใช้รถคันนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อจรัญครับ
เดินทางมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อ่านนทบุรี
นนทบุรี รถคันนี้มีอาการอะไรครับ
ก็อ่ามีไอออกก้านไม้วัด
ครับ
ควันดำ
ครับ
แล้วก็สตาร์ทติดยากหน่อย
น้ำมันเครื่องหายด้วย
น้ำมันเครื่องหายด้วยใช่
นะครับ ถือว่าเป็นอาการที่พบบ่อยในอีซูซุ
<laughs>
<laughs> นะครับ รถคันนี้กี่แสนโลครับ
แสนแปด
แสนแปด อันนี้เป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับพี่
มือสองฮะ
มือสอง ซื้อต่อมาอีกทีนึง
ใช่
ก็คือถูกใจคันนี้ก็เลยเอาคันนี้เลย
ไม่เอา เออใจจริงๆตอนแรกจะเอาแบบ ที เอฟ อาร์ ไง
ครับ
อันนี้มาดูคันนี้เออมันก็พอพอเล่นได้อยู่มันเป็น
ก็ขยับขึ้นมาหน่อย
อ่า
นะครับ
คำว่าเร็วรุ่นรุ่นแรก
รุ่นแรกก่อนหน้านี้เคยไปทำอะไรมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียว
คือเปลี่ยนถ่ายปกติ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์ไม่เคยหรือ
ไม่ ไม่ได้รื้อเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ติดตามใหญ่ยนต์มาจากช่องทางไหนครับ
อ๋อ YouTube ครับ
YouTube ติดตามมานานไหมครับ
ก็สองสามเดือนนะ
สองสามเดือน คืออยากรู้การแก้ปัญหา
คืออยากรู้ใช่
อ๋อ อยากรู้การแก้ปัญหา ก็เลยลอง search หาดูว่าอาการแบบนี้จะแก้ไขได้ยังไง
ใช่ ใช่
ก็มาดูที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับดูที่
คือก็เลย เลยมาเจอ
ครับ
ของใหญ่จูนนิ่งเอ๊ะมันก็ใกล้ใกล้เคียงกับอาการรถเราเราลองไปทำดูดีกว่า
ลองไปทำตัดสินใจนานไหมครับถึงมาทำที่นี่
อืมก็ ตั้งแต่ดูมาก็ก็ดูมาตะดูมาเรื่อยๆแล้วก็ตัดสินใจมา
อืม ครับ
มีน้ำมันอะไรอะน้ำมันเคลือบ
อืม สารเคลือบ
มีอ่า
เครื่องยนต์ สารเคลือบ
ใช่
ต่างๆนะครับ
เพราะว่ารถผมมันรถเครื่องมันเก่าอ่ะ
ครับ
ก็เลยอยากจะให้มาดู
ดูแล
ดูแล
อ่า ตอนเช้าพูดคุยกับทีมช่างไปแล้ว เรียบร้อย นะครับ ก็ดูการเทสหัวฉีดนะครับ เป็นไงครับหัวฉีด
อ่า ก็โอ้โห แย่เลยเคลอะเลย มีหัวหนึ่งอะเป็นสนิมด้วย
ก็คือมีอาการรั่วหนักใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ฉีด เส้นใหญ่ นะครับ
อืม
แล้วก็มีการไหลกลับเยอะด้วย มีการเปลี่ยนปลาย
ใช่
แล้วก็แหวนรองหัวฉีด
ใช่
นะครับ ทั้งสี่ต้นเลยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเช็คระบบวาล์ว
ใช่
อุด อี จี อาร์ นะครับ ล้างท่อให้ดีด้วย
ลองลอง
นะครับ เปลี่ยนซีลยางต่างๆ
ลอง ลองเปลี่ยนดิ
เปล่าเปล่าเหยียบคันเร่งไว้เฉยนะเหยียบคันเร่ง
เรียบร้อย
เอาเบียดเหยียบเฉยๆใช่ไหม
มันจะ ใช่ นะมันมันต่างเลย
นะครับ ตอนนี้ก็ทดลองขับความเร็วอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
กดสองไปมันก็จะเร่ง
นี่ร้อยยี่อืม
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็อัตราเร่งเป็นไงครับ
ก็ก็ดีกว่าเก่า ดีกว่า
การออกตัว
ออกตัวดีกว่า
ดีกว่าเก่า แต่การสั่นที่เกิดขึ้นช่างบอกว่าเกี่ยวกับคลัตช์
อ๋อ
อืม
เปล่าเหยียบคันเร่งนิ่งๆนะมันกดเพิ่มไปเรื่อยๆ
แต่ถ้าเหยียบคันเร่งนี่ ถือว่าเครื่องนิ่งนะ นะครับ
มันมันจะเหมือนมันจะบูสต์ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อมันจะเร่งไป ตาม step ของมันใช่ไหม
สังเกตกระจกซ้ายขวามีควันไหมครับ ตอนเร่ง
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ ปกติจะเห็นไหมครับ
อ๋อ ผมก็มองก็ไม่ไม่เห็นเพราะว่ามัน ควันมันลงล่างอะนะบางทีผมก็มอง
ครับ อืม โดยรวมเนี่ยถือว่าพอใจไหมครับ
ก็พอใจพอใจ
พอใจ
ครับ
ให้คะแนนเต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่ครับ
อืม
หรือต้องลองลองใช้งานไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวลองลองใช้งานสักพักหนึ่งว่าเป็นยังไงเนาะ
แต่
นะครับถ้า
เอา ตอนนี้ก็ให้ไปแปดเก้าแล้ว
อ่าแปดเก้า
ใกล้สิบแล้ว
ใกล้สิบ นะครับ
แต่ก็ดีเร่ง วิ่งดี
วิ่งดีกว่าเก่า เครื่องเงียบลงไหมครับ
วิ่งดีกว่าเก่า อ่าเงียบลง
ถือว่าเป็นโรคประจำตัวแล้วก็อาการที่พบบ่อยนะครับ คือน้ำมันเครื่องหาย
เอ้ยอยู่เธอไม่ได้
นะครับ น้ำมันเครื่องหาย มีไอก้านวัดนะครับ แล้วก็ควันดำ
ครับ
เพราะว่าอายุการใช้งานแสน แปดแสนโลนะครับ
อ่า
ก็มาดูแลกัน เรียบร้อย อยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถ D-Max ครับ
ก็ อ่า คนที่มีรถ D-Max แล้วมีอาการคล้ายๆกับผมเนี่ย ถ้า ถ้ามั่นใจนะ อู่นี้อู่ใหญ่ ยนต์จูนนิ่งเนี่ยก็ให้มาที่นี่ดีกว่าเพราะว่าไปที่อื่นอาจจะแบบ
ครับ
ไม่ไม่ทำไม่ชัวร์ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่เปิด Open ดูได้
open ดูได้สามารถเปลี่ยน
สอบถามได้
สอบถามได้เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรแต่ละตัวเข้าไปดูได้เลย
ครับ อืม
ไม่มีการที่ว่า
ไม่มีกั๊ก
หมกหรืออะไร
เรื่องความรู้ก็ไม่มีกั๊กบอกหมด
อ่าอ่าใช่ถามอยากรู้อะไรถามช่างก็ก็โอเคให้ความร่วมมือ
นะครับ ครับ
ดี
นี่ครับก็ ตอนนี้ วิ่งลอยลำมาเลยร้อยยี่สิบร้อย ร้อยยี่สิบขึ้น
ร้อยยี่สิบวิ่งได้
นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสมาชิกท่านใดที่พบเจอปัญหาเดียวกันนะครับ กับ รถคันนี้ก็คือมีอาการดังกล่าวที่กล่าวไปนะครับ ก็ แก้ไขอาการไปเรียบร้อย นะครับ ก็ ส่งต่อข้อมูลให้กับสมาชิกท่านอื่นๆได้นะครับ เป็นญาติพี่น้องของท่าน ก็แชร์ไปให้เขาดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube ครับ แล้วก็แฟนเพจใหญ่ยนต์จูนนิ่งทั้งสองเพจเพจอำเภอตาคลีนครสวรรค์และสาขาภาคตะวันออกจังหวัดระยองครับ ติดตาม TikTok และ Instagram มาด้วยครับ วันนี้ต้องส่ง isuzu d-max สองจุดห้า คันนี้กลับบ้านครับ สวัสดีครับ